อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้แซมแลมก็ออกมาตกปลาอีกแล้วนะครับที่ทะเลบัวแดงที่เดิม วันนี้ก็ออกมาเช้านะครับมาเสาได้ตีหลายมาสายได้ตีหน่อย ตอนนี้ก็ มาหอดหมายแรกแล้วนะครับแต่หมายแรกถูกปิดแล้วบอกจอกปิดทางปิดทาง เขาทักออกหมดแล้วฮะ เดี๋ยวหาเบิ้งมอง งามๆตีปลาปลาก่อนนะครับเดี๋ยวจะไปหาลูกคอกไปไปเบิ้งกันห้องมือดิ กันไม้แรกไม้แรกไม้แรก
มันเอาเงินได้นี่คักขวดนี่ก็ตัวนี้ ปลาตอง ยี่ห้าโลเขาก็ได้ของเราแท่งมันไม่เคยได้ดู
อืม มันต้อง
โอ้ที่ตัวมันคัก
อืม บ่ถือ ครับปลาตัวแรกครับปลาตัวแรก ปลาตัวแรกครับปลาตัวแรก เออ ไม่น่าจะ
สองโล
สองโลอยู่ น่าจะรุ่นสองโลอยู่นะครับน่าจะรุ่นสองโลอยู่ แสบตาชิบหายเลย <laughs> มามุมนี่ โอ้โห อ่าสองสามโลอยู่ สองโลกลัวอยู่ ครับบัตเบดของน้าออมไปแล้วนะครับพีเดเตอร์นะครับพีเดเตอร์เออ โอ้ ไม่ใช่ว่าไม่ทำให้ผิดหวังนะครับพีเดเตอร์ ว้ายกูเปียกเลยนี่ เรียบร้อยครับเรียบร้อยเข้าสวิงแล้ว โอ้เข้าสวิงแล้วนะครับ
โอ้ยสองโลแล้วนะ
ตัวนี้น่าจะสองโลหน่อยๆแต่ยังไงลองชั่งดูครับลองชั่งดู ดูปลานิดนึงนะครับ <laughs> ตัวแรกแล้วตัวแรกแล้ว ครับผมได้แล้วนะครับตัวแรกตัวแรกตัวแรก ตัวแรกก็ประมาณสองโลนะครับกัดก็ อ่า Predator ของน้าออมเหมือนเดิมนะครับโอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลองชั่งดูนะครับลองชั่งดูตัวนี้จะเท่าไหร่ สองโลถึงไหม
โอ้สองโล
เอ่อสองสองสองสามศูนย์ศูนย์ครับสองโลสามสองโลสามฮ่าฮ่าสองโลสามเท่าตัวเดิมเลยนะครับเท่าตัวที่ที่แล้วเลยแต่ยังไงไปหาตัวต่อไปครับ <laughs> ประเดิมแต่เช้าประเดิมแต่เช้า
โอ้
ปลาคอ
ปคอ
ปลาคอ
เออปคอ
โอ้เสียดายรุดเว้ย โอ้
เริ่มแล้ววัน
มันกินทุกอย่างอ่ะอันตีปลาปลาสูตรยังกินเลย กัดบดเถือกกัดบดเถือกจะได้
เออ
ฮะ
นายวันฝึกมาไพ่ให้ปีนั้นนี่ย่ำเล็กน้อยนี่ละทั้งปีนี่ เอ้
ครับลูกคอกนะครับลูกคอกคอกแรกคอกห้างเขานะครับคอกห้างเขาคอกไม้เฮา ต้องลองตีจักหน่อยเนี่ยละ
เนาะ
ยังบ่เห็นเลย
หัวหัวเรือน้อยๆมาหาใบนั่นก้อนจอก ออกมาน่ะ ออกมาจอกเห็นไป
เห็นละ
ปึ๊บ
ของบักไงเลย
พอเสียงรถนี้ ลูกมันไหล
ชั่วโมงกว่าแล้วนะครับบุยบายหายตลอด แต่บ่กัดเนี่ยหายจักเถื่อ
โอ้ย
โอ้ยพุ่นนะลูกบูบาบูบาบูบาพุ่นนะ
กินปานลูกปลาคอเลยว่ะ
ฮะอันนี้ละ ได้สิกัดมันก็กัดแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเฝ้าตีได้มันไล่ออกมามัน เขาไปจอกคือเขาเดี๋ยวปล่อยมันก่อน ปล่อยมันเลย ไปไปมันไปแล้ว
ไม่กัดให้นะครับลูกคอกตามมาสองชั่วโมงละโอ้ยกินข้าวนะครับกินข้าวสิบโมงกว่าแล้วกินข้าวดีกว่าแล้วค่อยไปหาคอกใหม่นะครับ คอกนี้ไม่กัดให้ลาย ไปไปกินข้าวกินข้าว แซวเฮา
อ้าลูก
บ่ายสามแล้วนะครับบ่ายสามมาบ่ายสามแล้วรอบสุดท้ายแล้วนะครับ
ลูกอ้อแอะบ่มี
รอบสุดท้ายละมาเบิ่งกันจะได้ปลาบ่ จะได้ปลาเติมบ่ จะได้ปลาเติมไม่ใช่ได้ปลาโด โอ้ เป็นเลิกแค่ละ โอ้ไผ่มีแต่ไผ่
เนี่ยเนี่ยนั่น
โอ้โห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 โคตรแห้งโคตรแห้งเลยไอ้โอ้โหโคตรแห้งเลยโอ้โห
เอาเอาเอาโต
โอ้โห
โต
โอ้โห โอ้โห ปาดทุ
เย็น
หลุดหรือเปล่าวะ
ฮะ บ่ละเปลี่ยนเปลี่ยนนะ
โอ้โหบอกกล้าเปิดเบรกเลย โอ้โหบอกกล้าเปิดเบรกเลย
เออ
โอ้โห ตัวใหญ่อยู่ครับตัวนี้ใช้ได้ใช้ได้ โอ้ โอ้ใช้ได้ใช้ได้ ว้า โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้ยโอ้ย
โอ้โหใช้ได้ใช้ได้ตัวนี้
มันแห้งนี่
โอ้โห โอ้โหใช้ได้ครับตัวนี้ โอ้ กัดกบสายครับกัด กัดกบสายนะครับกัดกบสายของเต็มคำนะครับ
โอ้ยยกขึ้นสูงกว่านั้น
เรียบร้อยครับ กับกบทรายนะครับกับกบทรายของเต็มคำ ได้แล้วได้แล้วกับกบทรายของเต็มคำนะครับตัวนี้ ว้า
อ๋อเนี่ยก็ฟัง
เขาก็
มันก็กัดให้มันบ่หน่อยนี่ป่าที่ทั้งทั้ง
มันบอกกัดเด ตัวที่สองมาแล้วตัวที่สองมาแล้วประมาณบ่ายสามกว่านะครับกว่าจะได้ปลาป่าตัวที่สองนะครับ ตัวนี้น่าจะรุ่นประมาณสามโลนะครับ กับ กบทรายนะครับกบทรายเต็มคำนะครับกัดกบทรายเต็มคำเดี๋ยวยังไงลองชั่งดูครับว่าตัวนี้จะได้ประมาณเท่าไหร่ กว่าจะได้ตัวที่สอง เล่นสักบ่ายสามนะครับศูนย์ศูนย์แล้วศูนย์ศูนย์แล้ว ฮึบ สามสาม สามสามสองนะครับสามโลสามครับสามโลสาม โอเคตัวนี้สามโลสามนะครับโอเคเดี๋ยวเอาให้ไต่เหมือนเดิมนะครับไปเดี๋ยวเราไปหาตัวต่อไป โอ้ยังมีเวลาเหลือครับยังมีเวลาเหลือ ถึงสลา
นั่น มาน้ำมาน้ำมาคือว่าเอาเว้น
คือว่าเอาวะ คือว่าเอาวะ เนาะ โอ้ยไงอยู่เด้
มีเสือ
ฮะ
มีเสือ
อุ้ยซ้ำนี่บ่
มีเสือ้
เอ ยตัวน้อยๆนึงเอา
ตรงโต๊ะ
ได้แล้วครับตัวที่สามตัวที่สามน่าจะรุ่นครึ่งกิโลนะครับ
อย่างตัว
ระวังระวังดงเบ็ดมันจะปักมือ
ดิน
ได้แล้วนะครับตัวที่สามตัวน้อยๆ ครับไป เดี๋ยวไปหาตัวต่อไปเดี๋ยวไปหาตัวต่อไป <laughs> ตัวที่สามได้ละ
อี
ยังไม่เห็น
บ่เห็นเงินย่ำเขียวเดือนนั่นนะนี่ไปเงาเสือที่ ย่ำเขียวหัวเรือไปหลุม
แต่มันเขาดอกจอกตรงนั้น
ว่าว่าว่า มันบ่ไปเร็วนี่นั่น จอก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  จอกจอก เสีย
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว ถึงไว้ถึงไว้ เอาเหี่ยวมาผิดกันเนี่ย
ได้ละไอ้
ฮะ
ดึงเรือออกไปดึงเรือออกไปดึงเรือออกไป
เออ
ดึงเรือออกไปนะไงดึงเรือออกไป ดึงเรือออกไป บลูปลาอยู่อยู่รูบลู
ดูว่าน่ะ
บลูกัน
เอา
อยู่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 ดึงออกไปดึงออกไป
เออ
ดึงออกไปเลย โอ้ ปลายังอยู่นะครับ ปลายังอยู่นะครับ
งานเนี้ย
เด้เห็นตัวลายๆมันแล้ว
เอาอันยาวออกมาเสีย
ออกได้ล่ะ
มือจับออกเลย
ออกได้ล่ะคอยจะให้เอาออกไปนี่
พ่อพ่อพ่อยกปลาขึ้นยกปลาขึ้น
นี่นี่
ยึดหัวยึดน้ำมาได้ดิ ปล่อยมันเดี๋ยวก่อน
โอเค ตัวที่สี่ได้แล้วครับตัวที่สี่ ตัวนี้ลูกคอกนะครับตัวนี้ลูกคอกไม้เดียว ไม้เดียวจอด เหยื่อปลายางครับเหยื่อปลายาง เหยื่อปลายางเหยื่อปลายางโอ้ โอ้ ยังไงเดี๋ยว เดี๋ยวขอชั่งนะครับเดี๋ยวขอชั่งตัวนี้เดี๋ยวขอชั่งนะครับ
ดึงไว้ยาแล้วเลย
โอ้ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้วันนี้ มามาตอนแรกมามาตอนแรก แล้วมาแล้วครับมาแล้วครับตัวที่สี่ตัวนี้ตัวใหญ่หน่อยนะครับตัวนี้ลูกคอกตัวนี้ลูกคอกกินปลายางติดใบพัดนะครับกินปลายางติดใบพัดประมาณสี่โมงห้าโมงเย็นนะครับ ไม้เดียวเลยครับไม้เดียวเรียบร้อย เดี๋ยวลองชั่งดูครับเดี๋ยวลองชั่งดูหาตาชั่งก่อน ได้ตาชั่งแล้ว ศูนย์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 ฮึบ สี่สี่ สี่สาม สี่สามเจ็ดนะครับตัวนี้สี่สามเจ็ดตัวนี้สี่โลสามนะครับ สี่โลสามตัวนี้สี่โลสาม ไปหาตัวต่อไป วันนี้หมานหมานหมาน สี่ตัวแล้ว <laughs>
อืม
เอาเนี่ยหยุดปุ๊บเนี่ย
แม่งเนาะเขาตาคนเสียเลย
อุ้ยหลุด
ปลาตัวนี้
หลุด หลุด พอละ
นี่
หลุดแล้วครับหลุดอีกแล้ว นะ พลาดแล้วนะ
นี่
นะ
นี่ นี่ไป
อีหยังวะ ดึงออกได้ดึงออกดึงเรือออกดึงเรือออก ดึงเรือออกดึงเรือออก บนแม่นน้อยๆเลยเนี่ย ดึงเรือออกดึงเรือออก โอ้ตัวนี้ใช้ได้อยู่ครับตัวนี้ใช้ได้อยู่ครับ โอ้ อ้า อ้า ตัวนี้ใช้ได้ตัวนี้ใช้ได้ ใช้ได้อยู่ครับใช้ได้อยู่ครับตัวนี้ โอเค ว่าชายซื้อก๋วยเตี๋ยวสักหน่อย ซื้อก๋วยเตี๋ยวให้พ่อแน่ละ
โอ้เป็นกระดานเลยต้น
โอเคครับโอเคตัวที่ห้าครับตัวที่ห้า วู้
โอ้ตัวนี้ไงปะ
ไหน จังไดล่ะ คอยเลย คอยเลยเปลี่ยนเหยื่อเลยเด้เหยื่อตัวนั้นมันพลาดละเหยื่อตัวอย่างตัวนี้พอดีเลย ตัวที่ห้าแล้วนะครับตัวที่ห้าเดี๋ยวโชว์ปลานิดนึงแล้วก็ตีปลาต่อ ตัวนี้คงไม่ช่างนะครับน่าจะรุ่นสองสามโลเสียเวลานะครับ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงใกล้ค่ำแล้วครับ โอ้ได้แล้วนะครับได้ลายตัวที่ห้าครับตัวที่ห้า ตัวนี้น่าจะประมาณรุ่นสามโลนะครับรุ่นสามโลเดี๋ยวจะได้ลองชั่งดู โอ้เหม็นข้าวหมดแล้วเหม็นข้าวหมดแล้ว ห้าตัวแล้วโอ้ สามศูนย์สองห้าสามโลพอดีนะครับสามโลพอดีอ่ะเก็บเก็บเก็บตัวนี้สามโลพอดีนะครับปลาป่านะครับปลาป่า ไปหาตัวต่อไประวังเด้อ
หนักเลย
หาตัวครับผมห้าตัวแล้วครับห้าตัวแล้ววันนี้โอ้นอนหลับฝันดีนอนแซ่บนะไปหาตัวที่หกครับหาตัวที่หก จะได้หรือเปล่า ลูกคอกลูกคอก ลูกคอกนะครับไม้แรกก็กัดเลยนะครับไม่โดนนะครับไม่โดน
พัดโผไปเฝ้า
โอ้ เนี่ยตรงม้าเลยนี่ สาใส่เมื่อตมมันเลย
ยี่
ดึงเรื่องไอ้
เอาเดี๋ยว
ดึงมา ว่าดึงก็เดินนาไอ้เดินเดินนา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 
เดี๋ยวเนาะ
เดินนาไปทางนี้เราคอยจะได้ดึงเอาเรือป่าออกไปทางพุ่น เดินนาไปทางพุ่นเลยเออ โอ้โห โอ้โห โอ้โห
เอา หลุดแล้วป่า
หลุดละ
นั่น
โอ้อยู่อยู่
ยังอยู่
อยู่อยู่
โอ้ย
อยู่อยู่
เอาอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
อยู่อยู่
เดี๋ยวมาใกล้ๆเจ้าของก็เศร้าออก อันนั้น
โอ้ย บ่ได้
มันไม่เห็นป่าไหม
เอามันกลับบ่ได้เนาะ
เออดึงไป เดี๋ยวเดี๋ยว มาตามเอาเลย
ใส่ละโตปลา
นั่นละ
ยังบ่เห็นโตปลาเลยต้องเอามาตักเจ้าเห็นโตปลาบ่
หามันอยู่หม้องนี้
ข่อยบ่เห็นโตปลาเลย
มันขึ้น ว่าบ่อยู่ใกล้ดิ อ่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวอืม
เอาเจ้าเจ้าก็ปล่อยเลยก็ได้
เอาเด้มันไม่เห็น
มันมันสิหลุดก่อนนี่นะ
มาละ
มันสิหลุดก่อนนี่นะ โอ้
เดี๋ยวนะ บ่อยู่ไกลดิเสีย
โคตรหนักเลย โคตรหนักเลย
บ่อยู่ไกลดิมาป่ามันอยู่ต่ำๆมันนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคโอ้โหโคตรใหญ่นะครับตัวนี้ ป้าโถ ป้าโถ โอ้โหตัวนี้
เว้ย เบ็ดกวางเงือบดินั่น
เออ
โอ
ป้าตัวนี้ใหญ่มากครับตัวนี้ใหญ่มาก
้ เอาเอา
ไปนั่นละไปนั่นละเดี๋ยวค่อยย่างไป ป้าตัวนี้ใหญ่มากครับตัวนี้ใหญ่มาก โอ้ตัวนี้ใหญ่มากเดี๋ยวเราลองชั่งดูครับ น่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะตัวสุดท้ายแล้ว อู้ ลูกคอกนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่องดูครับเดี๋ยวช่างดู ตัวที่ไหนนี่หาบ่
โอ้โห
ตัวที่หกนะครับตัวที่หกนะครับโอ้
มันหกตัวเลย
โอ้ตัวนี้ลูกคอกนะครับตัวนี้ตัวใหญ่นะครับเป็นตัวใหญ่ดูลูกคอกนะครับว้า ว้าตัวนี้จะใหญ่สุดนะครับ เสร็จตัวนี้คงจะกลับบ้านเลยนะครับ แต่ยังไงลองชั่งดูลองชั่งดูโอ้ยเหม็นข้าวเหม็นข้าวโอ้ เหม็นข้าวแห้งไรเหม็นข้าวแห้งไร ศูนย์ศูนย์แล้วครับศูนย์ศูนย์แล้ว ปลาตัวนี้สี่แปด ปลาตัวนี้สี่โลแปดนะครับสี่โลแปด โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้ปลาทั้งหมดหกตัวนะครับหกตัวตัวนี้คงจะเป็นตัวสุดท้ายคงจะพอแค่นี้นะครับ และไว้ลากันตรงนี้นะครับ ไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ทริปหน้าครับบ๊ายบายครับ วันนี้ประสบความสำเร็จ สุดยอดสุดยอด
เพีย
โอ้แบบนี้ประมาณบ่
นำมาส่งหอดเรือ
ฮะ
นำมาหอดเรือเลย โอ้โหเนาะ มาแล้วโอ้โอ้ โอ้ โอ้
ตัวที่เจ็ดนะครับตัวที่เจ็ด เอาไอ้
ต้ม
นี่
ต้มเดี๋ยวเดี๋ยว
ระวังระวัง
นี่ครับโอ้เสีย
โอ้มันจะถือมือเจ้าเด้อ เอานี่จับปากปากก่อนบ่ โอเคครับ